โควาซิชคุยกับแมนซิตี้ลุล่วง รอตกลงแค่ค่าตัวหลังจบชิงดำชปล
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมช่องเรื่องของบอลเด้อครับ สำหรับใครที่บ่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ สามารถติดตามผมได้ที่ @metavip ได้เลยเด้อครับ
โควาซิชคุยกับแมนซิตี้ลุล่วง รอตกลงแค่ค่าตัวหลังจบชิงดำชปล มาเตโอ โควาซิชใกล้ได้ย้ายไปเล่นเป็นผู้เล่นใหม่ของแมนเชสเตอร์ ซิตี้แล้ว หลังที่มีการคุยเรื่องสัญญาส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อย โดยเหลือแค่ต้นสังกัดตกลงเรื่องค่าตัว เดลิเมล สื่อประเทศอังกฤษรายงานว่า มาเตโอ โควาซิช มิดฟิลด์เชลซี ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แข้งโครแอตเหลือสัญญากับสิงห์บลูอีกเพียง 12 เดือน ซึ่งทางทีมดังแห่งกรุงลอนดอนก็หวังที่จะปล่อยโควาซิชออกไปแบบได้ค่าตัวเพื่อที่จะบ่เสียแบบฟรีๆในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า โดยสื่อเจ้าเดิมเปิดเผยต่อว่าเรือใบสีฟ้าได้รับอนุญาตจากเชลซีให้เจรจาเรื่องย้ายทีมกับตัวนักเตะ และคำยืนยันจากฟาบริโอ โรมาโน เหยี่ยวข่าวคนดังบอกอีกว่าแมนซิตี้ตกลงเรื่องสัญญากับโควาซิชลงตัวแล้ว สำหรับขั้นตอนต่อไปเหลือแค่การที่ทั้งสองสโมสรตกลงเรื่องค่าตัว ซึ่งคาดว่าจะเปิดโต๊ะเจรจากันหลังเกมนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกที่แมนซิตี้มีคิวลงเตะกับอินเตอร์มิลานในคืนวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายนนี้
สำหรับไผที่บ่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆ สามารถติดตามผมได้ที่ @metavip ได้เลยเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ผมกะขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ